ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมปีศาจแดงสุดช้ำ โดนเจ้าถิ่นซัดนาทีบาปแพ้ไบรตัน 1-0 ศึกพรีเมียร์ลีก 1. เทนฮากปรับบางจุด เอริก เทนฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางหมากในระบบ 4-3-3 ปรับ 4 จุดจากเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดรังเฉือนแอสตันวิลล่า 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไทเรลมาลาเซีย คริสเตียน เอริคเซน เจดอน ซานโช และมาเซล ซาบิเซอร์ ถูก drop เป็นสำรองโดยที่อารอน วานบิสซาก้า เฟร็ด อันโตนี และอองโตนี่ มาร์คซิยาลสตาร์ทเป็นตัวจริงแทน แผงหลัง 4 ตัวยังคงเป็นวานบิสซาก้า ลินเดเลิฟ ชอ ดาโล กลาง 3 คนประกอบด้วยเฟร็ด กาเซมิโร บรูโน่ แฟร์นันเดส ขณะที่ 3 ประสานแดนหน้าใช้อันโตนี่ มาร์คซิยาล แรชฟอร์ด 2. ปัญหาเดิมๆ อีกครั้ง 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 และก็อีกครั้งที่ลูกทีมเอริก เทนฮากไม่สามารถฉกฉวยโอกาสได้ เมื่อพวกเขามีโอกาสทำประตู ประตูแรกนั้นมีความหมาย โอกาสของเราดีกว่า โอกาสของพวกเขา เราควรทำประตูให้ได้ เราสูญเสียการควบคุมเล็กน้อยในช่วงท้าย กองกลางของเรานั้นเปิดพื้นที่มากเกินไป นายใหญ่ปีศาจแดงกล่าวหลังเกมกับ BBC แมนยูไนเต็ดมีสับไกในเกมนี้ไปทั้งหมด 16 ครั้ง ตรงกรอบ 5 ครั้ง โดยหนึ่งในโอกาสนั้นจากสถิติระบุ พวกเขาสร้างโอกาสทองไป 2 ครั้ง แต่กลับพลาดโอกาสทองไปทั้ง 2 ครั้ง หมายความว่าความเฉียบขาดในเกมนี้ของพวกเขานั้นอยู่ที่ 0% แม้ว่าค่า XG หรือค่าความน่าจะเป็นของการได้ประตูจะอยู่ที่ 1.38 ก็ตาม นั่นเป็นงานสำหรับเทนฮากที่ต้องหากองหน้าจอมผลิตสกอร์มาสู่ทีมให้ได้ในซัมเมอร์นี้ และปัญหานี้จำเป็นต้องได้รับการแก้ไข 3. อีกผลงานสุดย่ำแย่ จากผลเกมลีกที่บุกพ่ายไบรตัน 1-0 เมื่อคืนที่ผ่านมา เท่ากับว่าผลงานเกมเยือนพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของแมนยูไนเต็ดในการดวลกับทีม 9 อันดับแรกของตารางปัจจุบัน พวกเขาไม่สามารถคว้าชัยได้เลยจาก 8 เกม 13 สิงหาคม 2022 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 4-0 ปัจจุบันอันดับ 9 2 ตุลาคม 2022 แพ้แมนซิตี้ 6-3 อันดับ 1 6 พฤศจิกายน 2022 แพ้แอสตันวิลล่า 3-1 อันดับ 8 22 มกราคม 2023 แพ้อาร์เซนอล 3-2 อันดับ 2 5 มีนาคม 2023 แพ้ลิเวอร์พูล 7-0 อันดับ 5 2 เมษายน แพ้นิวคาสเซิล 2-0 อันดับ 3 27 เมษายน เสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 อันดับ 7 ล่าสุดแพ้ไบรตัน 1-0 อันดับ 6 แมนยูอาจต้องเปลี่ยนวิธีคิดในการเล่นเกมเยือน ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ #Believe โดยสาลาผี เกมเยือนเป็นปัญหาของแมนยูในปีนี้จริงๆ เหลืออีก 5 เกมสุดท้ายชี้ชะตาท็อปโฟร์บางทีเทนฮากอาจต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างในการเล่นเป็นทีมเยือนบ้าง พูดคุยกันด้วยเหตุผลเชิงฟุตบอลล้วนๆ ใครยังหงุดหงิดอยู่เว้นไว้ก่อนนะครับ เรามาว่ากันด้วยเรื่องของการเก็บผลลัพธ์ในเกมเยือน ที่แฟนบอลก็ทราบกันดีว่า สถิติการเล่นเกมเยือนของเราในยุค ETH ไม่โสภาจริงๆ เกือบ 10 เกมชนะแค่เกมเดียว คือเกมกับฟูแล่ม 1-2 ก็ถือว่าอาการหนักมากแล้ว และไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันเป็นแบบนี้มาทั้งซีซั่นจนกระทั่งเกมล่าสุดนี้มาเยือนไบรตันก็ยังพังภาพด้วยสกอร์ 1-0 ความพ่ายแพ้ในเกมเยือนต่อทีมท็อป 9 ในครึ่งตารางด้านบนณปัจจุบันทั้งหมด 8 เกม เกิดขึ้นเป็นสถิติแพ้ 7 นัดเสมอ 1 นัดไม่ชนะเลยดังนี้ 4-0 ปะทะเบรนท์ฟอร์ด 6-3 ปะทะแมนซิตี้ 3-1 ปะทะแอสตันวิลล่า 3-2 ปะทะอาร์เซนอล 7-0 ปะทะลิเวอร์พูล 2-0 ปะทะนิวคาสเซิล 2-2 ปะทะท็อตแนม 1-0 ปะทะไบรตัน หนักหนาสาหัสเอาการ และยิ่งดูสถิติเกมเยือนโดยรวมแล้วก็ยิ่งชัดเจนว่าเกิดปัญหาในด้านการเล่นพอสมควร โดยเฉพาะในเกมรับที่ต้องรีบแก้ไขด่วนๆ ตามสถิติของพรีเมียร์ลีกนี้ เทียบจำนวนนัดพอๆกัน 16 เกมเหย้า 16 เกมเยือน ชัดเจนว่าเกมเยือนมีปัญหามากๆในเรื่องการเล่น ที่ทีมเสียสกอร์กันค่อนข้างเยอะ ไปโดนหนักๆมาหลายเกม ทั้งลิเวอร์พูลแมนซิตี้เบรนท์ฟอร์ด นั่นคือเรื่องจำนวนการเสียประตู ส่วนการเก็บผลการแข่งขันก็ตามด้านบนที่บอกมาแล้วว่า เกมเยือน top half ของตารางเราแทบไม่ชนะใครเลย มีเกมนั้นแค่เกมเดียวกับฟูแล่ม นอกนั้นดีสุดคือ 1 แต้มเท่านั้น ส่วนใหญ่ศูนย์ เมื่อเห็นสถิติที่ชัดเจนเช่นนี้แล้วบางครั้งเอริก เทน ฮากอาจจะต้องลองปรับเปลี่ยนทิศทางในการเล่นของทีมบางอย่าง ในยามที่เป็นทีมเยือนกับคู่แข่งที่มีการเล่นที่ดีกว่า บางครั้งการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแท็กติกลงสนามมา อาจจะยังไม่พอที่จะแก้ไขให้แมนเต็ดเก็บผลลัพธ์ในเกมเยือนได้ ชุดความคิดของเอริก เทน ฮากอาจจะต้องลองปรับ game plan และวิธีของวิธีการดูบ้าง พูดภาษาชาวบ้านให้คนเข้าใจง่ายๆ คือลองปรับวิธีคิดการเล่นเกมเยือนเป็นอีกแบบหนึ่งบ้างจะดีไหม แค่นั้นครับ ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเราสามารถมองไปที่คนใกล้ตัวซึ่งถือว่าเป็นเทพเกมเยือนเลยจริงๆสำหรับโอเลกุน่าโซชาในตอนที่คุมแมนเต็ดซึ่งทรัพยากรที่มีถือว่าห่วยกว่าตอนนี้สิแต่ทำผลงานในเกมเยือนระดับ top class เลย วิธีคิดของโอเล่ชัดเจนในวิธีการ นั่นคือเข้ามาเพื่อจะเล่นเกมโต้กลับใส่คู่แข่งเน้นๆโดยการแพ็กเกมที่เป็นดาบสองคม แต่มันก็ใช้งานได้จริงๆในเกมเยือน นั่นคือการแพ็กเกมให้แน่นเอาไว้ก่อนเป็นสรณะ จากระบบ double pivot ของโอเล่ที่ใช้มิดฟิลด์เบอร์ 6 เล่นเป็นกลางรับคู่ นั่นคือ tool หรือเครื่องมือในการช่วยเสริมให้ทีมมีความเหนียวแน่นในการเล่นสูง เมื่อรวมกับองค์ประกอบอื่นๆ ต้องยอมรับว่าทีมของโซชาเก็บผลเกมเยือนได้เก่งมากจริงๆ เมื่อหลังบ้านแน่นในยามที่ตอนนั้นแม็กไกวร์เป็นตัวหลักซะด้วยซ้ำแต่ทีมเก็บแต้มเกมเยือนแบบรัวๆเลยด้วยฟุตบอลฉาบฉวยเล่นเกมโต้กลับเร็วโดยนักเตะสายเคาน์เตอร์เน้นๆแบบพวกแรชฟอร์ด บรูโน่ ยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีมากในเกมเยือน นั่นคือข้อสังเกตที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการหยิบจับอะไรบางอย่างไปใช้งานได้ เราไม่ได้หมายความว่าจะให้เอาแม็กเฟรดมาเล่นกลางรับคู่แบบยุคนั้นนะครับ ไม่ใช่ เราแค่จะบอกว่าเกมเยือนยากๆ เทนฮากลองปรับวิธีคิดดู ก็น่าจะดีอยู่เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องเน้นเกมโต้กลับก็ได้ วิธีการในการเล่นเกมเยือนให้ได้ผลการแข่งขันที่ดี มีเยอะแยะ เช่น 1. ฟุตบอล direct ใช้งานได้เสมอไม่ว่าจะยุคไหน อันนี้ก็ของแสลงสำหรับพวกทีมคลาสสูงๆเลย ไม่ค่อยถูกโรคกับพวกบอลขว้างตูมเดียวมา ดวลกันในพื้นที่สุดท้ายเลยหรอก 2. Counter Attack ที่เป็นเกมเคาน์เตอร์จริงๆ จากการขุดบ่อล่อปลา โดยการตั้งใจถอยลงไปตั้งรับ เรียกพื้นที่ให้กับตัวสวนกลับ ได้มี space ในการวิ่งเจาะใช้ความเร็วสวน บอล Counter Attack อย่าเอาไปรวมกับ Quick Transition นะครับ คนละอย่างกัน อย่างหลังนี่อาจจะไม่มีพื้นที่ให้เล่น ต้องใช้ความรวดเร็วของการโจมตีตอนกระบวนทัพคู่แข่งจัดไม่ทัน ในระบบยิงให้ได้ของกฎ 10 วินาทีเป็นต้น 3. ครองบอลทำเกมให้ดีและเหนือกว่าคู่แข่งแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน ข้อนี้เหมาะกับคู่ต่อสู้ประเภทที่ยังมีความสูสีกับทีม หรือว่าทีมเราดีกว่าจริงๆ และเรามีเกมครองบอลที่ไว้ใจได้ ใช้งานได้จริงเท่านั้น ดูเหมือนว่าการพยายามจะส่งทีมด้วยชุดที่ดีที่สุดลงสนามไปของเอริก เทน ฮากโดยพ่วงชุดความคิดแบบที่ 3 ที่จะลงไปเอาชนะกันด้วยคุณภาพนั้น บางครั้งมันไม่ได้อยู่กับความเป็นจริง ความเป็นจริงที่ว่าทีมเราเป็นรองกว่าคู่ต่อสู้อีกหลายๆทีมในลีกนี้ไบรตันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แฟนบอลควรยอมรับว่าเกมการเล่นของเขาคุณภาพดีกว่ายูไนเต็ดจริงๆ ไม่เกี่ยวกับว่าสโมสรไบรตันแล้วมันดูน่าอายไม่ต้องอายครับ เล่นแย่กว่าก็ต้องยอมรับว่าเขาดีกว่า แพ้ก็แพ้ให้เป็นเท่านั้นเอง มันไม่ยากอะไรเลย 4. ปรับ formation ด้วยจุดประสงค์ที่ชัดเจน ถ้าทีมปรับมุมคิดอะไรบางอย่างแค่ว่าบางเกมที่เป็นเกมเยือนซึ่งยากจะไปเอาชนะคู่แข่งด้วยคุณภาพแบบตรงๆ ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วนั้น บางทีถ้าปรับแผนในการเล่นด้วยความชัดเจนว่า วันนี้เราจะลงไปเพื่อแพ็กเกมให้แน่นๆ ไม่ให้เจ้าบ้าน ซึ่งเปิดเกมบุกแน่ๆอยู่แล้วนั้น บุกเข้ามายิงให้ได้ ถ้าชัดเจนในสิ่งนี้ เราก็จะจัดทีมกันได้แข็งแกร่ง และมีเป้าหมายมากกว่านี้ เช่นปรับมาระบบอัดเกมรับแน่นๆ ด้วยแผน back three เหมือนที่โอเล่ใช้หลายๆ ครั้ง และได้ผลจริง ชนะจริง เช่น 3-4-1-2 หรือจะ 3-4-3 อะไรก็แล้วแต่ ปรับเป็นแผนอะไรก็ได้ที่ relate กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ การใช้หลัง3ผมเขียนบอกผู้อ่านเสมอว่ามันไม่ใช่แผนขี้อุด แต่มันเป็นแผนที่ทำให้ area ในพื้นที่เกมรับเจาะได้ยาก และสามารถดันเกมรุกได้อิสระมากด้วยหากทีมเข้าใจระบบกันเป็นอย่างดี การเปลี่ยน formation ถือเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เทนฮากสามารถหยิบมา หรือถ้าไม่เปลี่ยนระบบการเล่นก็ลองเพิ่มฟังก์ชันอะไรบางอย่างลงไป เช่นปรับ 4-2-3-1 เดิม ให้กลายเป็นแผนไฮบริดที่ใช้มิดฟิลด์ลงสนามตรงกลาง 4 คน ใช้แนวรุก 2 ตัว แต่ยังคงทรงการเล่นเดิมได้ด้วยการใช้บรูโน่ไปยืน RW แล้วให้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวที่ 4 ทางออกข้างในยามเล่นรุกและหุบเข้าในมาช่วยไล่บอลในเกมรับ ทีมก็จะสวิตช์ไปเป็น 4-2-2-2 ได้ตามฟังก์ชันการเล่นที่มีกลางต่ำ2 กลางตัวบน 2 ตัวรุกแนวหน้า 2 เป็นต้น เหลืออีก 2 เกมสุดท้ายเยือนเวสต์แฮมและเยือนบอร์นมัธลองสิ่งที่ไม่เคยลองมาก่อนก็ไม่เสียหาย ถ้าปรับได้ก็อยากให้ปรับ ขอผลการแข่งขันดีๆให้ชื่นใจสักเกมก็ยังดี แต่ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวไปรอลุ้นปีหน้าก็ได้ครับ หวังว่าจะรักษาฟอร์มเกมเหย้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ และยกระดับการเล่นเกมเยือนให้ดีกว่านี้สัก 50-60% ก็ยังดี ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าทุกข้อผิดพลาดของปีนี้จะเป็นบทเรียนที่ดีในการยกระดับทีมให้ดีขึ้นไปอีกขั้นในปีหน้า ปีนี้ค่อยๆเชียร์ให้ทีมทำตามเป้าหมายให้ได้ก็พอ และอย่าลืมว่าเป้าหมายเราคืออะไร ทีมเราไม่ได้อยู่ในจุดที่จะท้าชิงแชมป์ใหญ่ได้ แต่เราจะต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุด แล้วแก้ไขสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งมันก็จะเข้าใกล้ไปเรื่อยๆเองเหมือนกัน แพ้ชนะเกิดขึ้นได้เรื่องธรรมดา ถ้าแพ้ให้เป็นและยอมรับความจริงได้ ว่าทีมยังไม่ดีพอในตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมดาปัจจุบันของฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นเอง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ